โหแม่งพลิกเกือบไปทั้งโถ
โอเค
โหอุปกรณ์เนี่ย
มันออกมาเยอะ ระวังระวังนะ
ความคืบหน้าเหตุเพลิงไหม้โกดังที่นอนอำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เหตุเกิดช่วงสายของวันอังคารที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่เกิดเหตุเพลิงลุกโหมอย่างรุนแรงมีกลุ่มควันสีดำและแสงเพลิงพวยพุ่งสู่ท้องฟ้าเป็นจำนวนมาก รถดับเพลิงพยายามฉีดน้ำสกัดเพลิงเพื่อไม่ให้ลุกลามไปยังโกดังและอาคารที่อยู่ใกล้กันเพื่อป้องกันการลุกลามบานปลาย เบื้องต้นทราบว่าโกดังแห่งนี้เกิดเหตุเพลิงไหม้เป็นครั้งที่สองแล้ว ด้านเจ้าของและภรรยายังคงอยู่ในอาการเสียใจและทำใจไม่ได้กับการถูกเพลิงไหม้ในครั้งนี้ โดยนายบุญเลิศเปิดเผยว่าโกดังดังกล่าวเป็นที่เก็บวัตถุดิบผลิตที่นอนยาง จุดเพลิงไหม้อยู่บริเวณโกดังเก่าด้านหลัง มีคนงานเข้าไปต่อเติมทำงานอยู่ภายใน ยังไม่ทราบข้อมูลว่าต้นเพลิงเกิดจากสาเหตุใด หลังเพลิงสงบคงต้องรอกองพิสูจน์หลักฐานเข้ามาตรวจสอบ ซึ่งเบื้องต้นตอนนี้โกดังได้ถูกเพลิงไหม้เสียหายทั้งหมด สอง โกดัง และวัตถุดิบที่อยู่ภายในอาคารเสียหายทั้งหมด มีมูลค่าความเสียหายเบื้องต้นประมาณ สี่สิบ ล้านบาท